เดี๋ยวเรามาสำรวจในสวนกันนะคะว่ามีมะระเพิ่มไหม มีทิ้งมะเขือเหลืองเอาไว้ลูกหนึ่งไว้เก็บพันธุ์นะคะ คาต้นไปเลย
Maybe
เยอะ
too small.
นี่ทุกคน อุ๊ย have big one here ว้ายแต่มันช้ำแล้วค่ะทุกคน ถ้าช้ำแล้วเราก็ทิ้งเขาไว้แล้วกันเนาะ นี่เฮ้ย ได้สตรอเบอรี่มา2ลูก มีน้อยแต่มีนะ <laughs> นี่ทุกคนยังมีอยู่ เดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน I think this one is ready นะ
Yeah, I think so.
นี่นะคะใช่ไหมโอ้คำอีกมีด้วย ดูสิ ฝนตกดินกระเด็นใส่ อันนี้ก็ต้องตัดแล้วค่ะ เริ่มเหลืองละเนี่ย แต่ยังกินได้อยู่อันนี้นุชก็เอาพวกเศษอาหารนะคะ มาขุดหลุมแล้วก็ใส่ไว้ในนี้ค่ะ เขาก็จะไปเป็นปุ๋ยให้กับมะระต่อไปใบใหม่ออกเยอะเลย แต่ถ้าไม่ตัดทิ้งก็ไม่มีดอกนะคะ ถ้าเขาไม่สมบูรณ์เขาก็จะเหลืองแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้เขาก็จะเลื้อยไปข้างล่าง
มาตัดพริกกันค่ะ พริกชี้ฟ้าต้นนี้นะคะ ตอนที่ปลูกแรกๆนะคะ ใส่ไข่ไก่สดไป1ใบค่ะ ลงไปพร้อมปลูก หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยแหละค่ะ ผสมกับน้ำแบบเจือจางนะคะ แล้วก็รดให้เขาอาทิตย์ละครั้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็รออย่างเดียวนะคะ พริกที่ออกมาก็จะเขียวแบบนี้เลยค่ะ ทิ้งไว้สักพักก็จะแดงนะคะ สักพักเนี่ยก็ประมาณเดือนนึงอะค่ะ แล้วก็มาอย่างที่เห็นเลยค่ะ ได้พริกมาเยอะมากนะคะ ทุกช่อทุกกิ่งเลยค่ะ ก็จะมีพริกงอกออกมาแบบนี้เลย เราก็ต้องคอยตัดใบด้านล่างนะคะ ของต้นพริกออกค่ะ เพื่อที่เขาจะได้มีสารอาหารไปเลี้ยงพริกนะคะ ให้ออกดอกเยอะๆเลยค่ะ ออกดอกออกเม็ดเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เรามีพริกเก็บกินตลอดเลยค่ะ พริกที่นี่นะคะ จะหาซื้อยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยเจอค่ะ นานๆจะเจอทีแล้วพริกก็ไม่เผ็ดนะคะ ต้องไปที่ร้านจีนนะคะ เป็นคนจีนเขามาเปิดขายผักอะไรพวกนี้นะคะ ถึงจะเจอค่ะ ราคาก็เอาเรื่องเลยนะคะ
แซม เก็บไปก็มีเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ นี่ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ตัดมะเขือมาด้วยเลยค่ะ ฝนตกมะเขือแตก ผลผลิตวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้เล็กๆน้อยๆแต่ทุกวันเลย พริกก็เก็บประมาณนี้ก่อนนะคะ มะเขือก็ได้แบบประมาณนี้ แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาจะทำแกงก็เอามาทำทีเดียวเลย <laughs> ผลผลิตวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวนุชเนี่ยจะเอามะระที่เก็บได้จากสวนนะคะ เอามาทำวิธีการเก็บรักษาแบบใหม่ ซึ่งทุกปีเนี่ยปกติจะเก็บแล้วก็หั่นทำความสะอาดใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากปีนี้ตู้เย็นเราเนี่ยมันเล็ก มันเต็มนะคะ เราก็เลยคิดว่าจะลองหาวิธีใหม่เพื่อที่จะเก็บมะระเอาไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บเป็นวิธีที่แบบไม่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำกันนะคะ
ก่อนอื่นก็เอามะระมาทำความสะอาดนะคะ เอาไส้ออกค่ะ เอาขาวๆออกให้ได้เยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็หั่นตามขนาดที่เราต้องการค่ะ นุชก็จะใช้วิธีการโรยเกลือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาจะไปแช่น้ำค่ะ เพื่อที่จะให้ความขมของมะระเนี่ยลดลงนะคะ แล้วบางทีเนี่ยเอาไปทำกับข้าวนะคะ มันก็ไม่ขมด้วยค่ะ อร่อยดี
นี่ค่ะ น้ำก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอามะระนะคะ ที่เราซาวเกลือไปแล้วนะคะ มาใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็เดี๋ยวพอต้มไปสักพักเนี่ยเขาจะยุบ เขี่ยๆเขาหน่อยหนึ่งให้เขาแบบ ไม่ขมอ่ะ ก็เดี๋ยว ให้เขาต้มสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขายุบตัวหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการพาสเจอร์ไรซ์ขวดกัน ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู แล้วตอนนี้น้ำก็เดือดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวนุชก็จะเอาขวดลงไปพาสเจอร์ไรซ์เลย การพาสเจอร์ไรซ์ของเราก็คือการต้มเนี่ยแหละค่ะ ต้มขวดเลย ให้เขาแบบ เราจะมีวันนี้เราจะทำทั้งหมด2ขวด ก็ใส่ลงไป
พอมะระเดือดนะคะ เราก็ปิดเตาเลยค่ะ เราก็เอามะระมาเรียงลงในขวดที่เราต้มแล้วนะคะ เรียงไว้เนี่ยเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปต้มอีกรอบนึงนะคะ เขาก็จะหดไปอีกค่ะ เราก็เรียงไปเลยนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ แต่นุชเนี่ยมีขวดแค่2ใบนะคะ เราก็เลยค่อยๆทยอยเรียงไปเรื่อยๆนะคะ ก็น้ำที่ต้มเนี่ยนะคะ นุชก็ใส่เกลือไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าต้องการให้เขามีความเค็มหน่อยๆค่ะ
นี้ก็อีกขวดก็ต้มไป เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่พอเนาะ เพราะแม่สามีแม่โป้เขาก็ทำเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าเขาก็ต้มแบบมากไปมันก็เลยหดเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ลองทำแบบ พอเดือดนะเนาะไม่ต้องให้มัน แบบเดือดเยอะมากนะคะไม่งั้นมันก็จะเสียรสชาติ ใส่ลงไป นี่เราก็ใส่แบบนี้ ให้เขาอยู่ในถ้วยให้ท่วมน้ำนะคะ หลังจากนั้นนุชก็จะ เอาฝากนี่ค่ะ แล้วเราก็ได้อันนี้มา แล้วก็เอาขวดที่ได้นะคะ มาต้ม นี่แหละทุกคน แล้วก็ตักน้ำราด เพราะว่าหม้อเราไม่ใหญ่พอเนาะ เราก็ น้ำเขาเดือดแล้วนะคะ เดือด100 องศาเรียบร้อย แล้วก็นุชก็เอามาทำ อีกรอบหนึ่งเนาะ
พอเดือดแล้วนะคะ ก็เอาออกเลยค่ะ เอาออกมาวางเอาไว้นะคะ
นี่นะคะ เพราะมันร้อน นี้โป้เขาก็จะ ไล่อากาศให้นะคะ อึ๊บ เพราะว่ามันร้อน เราก็จะคว่ำเป็นการไล่อากาศ นั่น แค่นี้ค่ะ
หลังจากนั้นก็เก็บไว้นอกตู้เย็นได้เลยค่ะ